ณ ย่านเงียบสงบของกรุงเทพ ไม่มีชื่ออยู่บนแผนที่ดิจิทัล มีตึกเก่าอายุร้อยปีทรงยุโรปตั้งอยู่แทรกกลางความเจริญทันสมัยของตึกกระจกสูง ห้องสมุดแห่งนี้ไม่มีชื่อ ไม่มีป้าย ไม่มีผู้ดูแล และไม่มีผู้เยี่ยมเยียนมานานหลายทศวรรษ ยกเว้นในค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ที่ประตูหน้าจะเปิดเองอย่างเงียบงันเพื่อรอใครบางคน ธามเป็นวิศวกรเสียงผู้หลงใหลในการตีความโสตประสาทของมนุษย์ เขาใช้ชีวิตอยู่กับการสร้างซอฟต์แวร์แปลเสียงเป็นอารมณ์ และพัฒนาอุปกรณ์ตรวจจับคลื่นเสียงระดับนาโน วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังทดสอบคลื่นเสียงที่มนุษย์ไม่ได้ยิน โทรศัพท์ของเขาก็ได้รับข้อความจากเบอร์ที่ไม่มีที่มา ข้อความว่า เสียงบางเสียงไม่เคยถูกบันทึก แต่มันยังคงอยู่ ฟังให้ดี ข้อความนี้ปรากฏพร้อมกับลิงก์พิกัดลึกลับ เมื่อเขาตามไปก็พบกับตึกนั้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ภายในตึกเงียบสงบจนน่าขนลุก หนังสือหลายพันเล่มวางเรียงราย แต่ไม่มีเล่มใดที่มีตัวอักษร ธามเดินลึกเข้าไปจนถึงห้องหนึ่ง ที่นั่นเขาพบกระต่ายประหลาดตัวหนึ่ง มันยืนสองขา รูปร่างคล้ายมนุษย์ ใบหน้าขาวสะอาด แก้มอมชมพู หูยาว และดวงตาสีเงินที่จ้องลึกเข้าไปในจิตใจคนดู นายมาช้าไปห้าปี แต่ยังไม่สาย กระต่ายพูดด้วยเสียงไพเราะ ที่นี่คือคลังเสียงของผู้ถูกลืม ทุกครั้งที่มีใครสักคนหายไปจากโลกโดยไม่มีใครจำได้ เสียงของเขาจะถูกบันทึกไว้ที่นี่ กระต่ายอธิบายว่าโลกสมัยใหม่ถูกควบคุมด้วยระบบ เอ ไอ ที่มีความสามารถลบตัวตนมนุษย์ออกจากสังคมโดยสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่ลบข้อมูล แต่ลบแม้แต่ความทรงจำ เสียงคือหลักฐานสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ ธามไม่เชื่อในตอนแรก จนเขาฟังเสียงจากหนังสือเล่มหนึ่ง เขาได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กที่ไม่ควรอยู่ในบันทึกใดๆ เสียงของเด็กชายที่ถามหาแม่ซ้ำๆ เมื่อเขาเปลี่ยนคลื่นความถี่ เขาได้ยินเสียงของแม่ตัวเอง เสียงที่เขาไม่ได้ยินมาเกือบสิบปี แต่แม่ของเขาเป็นหนึ่งในผู้สร้างระบบเสียงสะท้อนที่ควบคุม เอ ไอ เพื่อคัดกรองข้อมูลสาธารณะ เธอรู้ว่าระบบนี้กำลังจะเลยเถิด และพยายามจะล้มมัน ก่อนจะหายตัวไปอย่างลึกลับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด